สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มทีมไต่แรงค์ ID สายฟรีไปแกรนด์มาสเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ขึ้นแรงค์แกรนด์มาสเตอร์แล้วนะครับ ขาดอีกประมาณ 600 แต้มนะ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นให้ถึง 5,500 แต้มนะครับ มาดูกันนะครับทุกคนว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะสำหรับ ID สายฟรี ID นี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop มีบริการเติมเกม Free Fire ทั้งแบบ UID แล้วก็ ID Pass นะครับ แถมยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน 100%เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ มาครับทุกคนเกมแรกเจอทะเลทรายนะ ขอที่1 10 kill up พอ หวังเยอะไปหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลองดูนะ น่าจะไหวอยู่แล้วผมว่า แต่ว่าเพื่อนจะโดดไหนเนี่ย โอเค วงกดนะครับ ได้อยู่เมืองนี้ ผมเล่นเป็นอยู่ เฮ้ย สักทอง มังกร โอ้โห หมัดสีแสงชูชาดมาเลย เจอตี้เป็นด้วยครับ เฮ้ย ผมเจอละ อย่างนี้ไหว อย่างนี้ไหว กับเพื่อนทางขึ้นละ เฮ้ย ข้างบนมี เฮ้ย หน้าผมเลยนี่หว่า เฮ้ย ไม่ดาวเฉย เสียงมาเยอะทุกคน เสียงมาเยอะจัดเลยหลายตัวเลยนะ เขาชุบเพื่อนแน่เลย C2 ชุบยังวะเนี่ย ยังเงียบอยู่นะ สวยครับเพื่อน ผมอ้อมให้ เล่นได้อยู่ ตัวนี้ไปไหนแล้ววะ เงียบจัดเลย เฮ้ย หายไวเกินไป แปลกๆละ ไปไหนอะเมื่อกี้อยู่กับผมอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย มีเท้าเฉยเลยวะ เฮ้ย พ่อล็อกตัว เกือบแย่ นักแข่งนะครับทุกคน ผมเจอนักแข่ง หน้าผมเลยนี่หว่า เจ็บนะ ดาว ผมโดนแน่แหละ ตีเข้ามาแน่ ตัวลงใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมของแปลกๆ น่าจะเป็นตัวลงใหม่นะครับ เฮ้ยมีรถขับมาเฉย ใครวะน่ะ อ้าว พีเศษนี่หว่า เฮ้ยไม่เสร็จละ2ตัวผมไปก่อนอุ้ย อุ้ยโคตรเจ็บเลย ส่วนเจ็บมาก2ตัวนะ ไปแล้วผมอยู่ไม่ได้หรอก หาเพื่อนก่อนเรามีเพื่อน ช่วยด้วยครับ ไปแล้ว อุ้ย แดงๆมีเสียงด้วยข้างใต้เหรอวะ น่าจะข้างใต้นะครับทุกคน อุ้ยนี่ไง เจ็บมากนะสวยครับเพื่อน ผมลากให้ มาแล้วใบดิเกม ถอยก่อนผมเล่นยากกว่ากี่ตัววะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปอ่ะ เอ้าอะไรวะ คืออะไรเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนเสียงเยอะมากวะผมไม่รู้ว่ากี่ตัว ดาวหนึ่งก็ผมยังมีอยู่เลยคนดู ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้นะ โอเคไม่มีใครตามมา เล่นยากว่ะกี่ตัวไม่รู้อ่ะ ใส่ชุดเหมือนกันด้วยเฮ้ยแต่ผมมีนี่หว่า โคตรเจ็บทุกคน หมดตี้สวย สวยจัดครับหมดหนึ่งตี้นะเพื่อนยิงใครวะน่ะ ข้างหน้ามีคนเหยียบชุบ เฮ้ยคุ้นๆคนนี้ ชุดคุ้นๆ เจ็บอยู่นะ ดาว นักแข่งนี่เอง มาแล้วชุดคุ้นๆ ข้างล่างเหยียบชุบตี้ใครเนี่ยตี้ใหม่หรือเปล่า เพื่อนไม่มาเล่นนะผมไม่ไปดีกว่าเสี่ยง กลับไปเล่นกับเพื่อนต่อ เพื่อน mark นะครับมีคนหรือเปล่า เพื่อน mark อะไร โอเคมีคน กำลังไปครับ โอ้โหเพื่อนโดนกวาด เจอดาวหนึ่งครับเพื่อนดาวหนึ่งอุ้ยขวามือมา ไอ้บอลไม่โดนอีกเป็นเรื่องแล้วผม ผมไม่ดาวเขาเจ็บเลย ผมไปก่อนนะขอรีก่อนไม่ไหววะ เมื่อกี้เปิดพลาด ถ้าเปิดนอกด้านเล่นต่อได้เลยเพื่อนมีเหรียญไหมอ่ะ เพื่อนไม่น่ามีเหรียญนะขึ้นไปชุบก่อน อุ้ยมาไกลจัดเลยเหรียญบั๊ก สวยครับเพื่อนผมชุบก่อนนะ เล่นได้อยู่คนดูเล่นได้อยู่ แต่ว่าตีนี้เขาเต็มตี้เลยดิ อาจจะเล่นยากนิดหน่อย ในวอร์ดนี่มีคนนะเนี่ย ดาวครับ ว่าอยู่ได้ยินเสียง โหเพื่อนโดนว่ะ ไม่ดาวเจ็บมากคนดู ดาวครับ ไปก่อนนะ ชุบได้อยู่ ผมต้องเข้าวงแล้วอ่ะชุดเนี้ย ต้องไปละรอชุบต่อไม่ได้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวแย่แน่ ยังมีคนมาอยู่เนี่ยครับได้ยินเสียง คนเหลือเยอะเกินเกมนี้สวยครับเพื่อน อุ้ยสองตัวว่ะ เจ็บอยู่ครับเพื่อน อุ้ยจะดาวนะเจ็บจัดเลย เพื่อนหน้ายิงเจ็บเหมือนกันอ่ะ อุ้ยเต็มเลย กับสีฟ้าผมกำลังไปครับ ไข่วะน่ะดาวหนึ่งครับเพื่อน สวยสีฟ้าโหเล่นดีจัด เอาหมดเลยเหรอ เกินไปเพื่อนเนี้ยหมดตี้อุ้ย สีฟ้าเอาเรื่องว่ะแข็งจัดเลย คำสามคำสี่อ่ะคนดู เอายังมีอีกเหรอเพื่อนโอเค เฮ้ยไปไม่ได้ เจ็บแต่เพื่อนไม่ดาวเขาเจ็บเลย สวยครับหมด คนนี้ตีใครเนี่ย น่าจะตีใหม่นะ เหลือ7ครับในเมือง ในหาดนะ โห option เยอะมากเลยผม ดีดก่อน ใต้บ้านผมมีอุ้ย ใต้บ้านมีแล้วก็ข้างหน้าก็มี เฮ้ยใครยิงผมว่ายิงได้ไงอะเรียมไหนอะ น่าจะบนบ้านหรือเปล่า ไปแล้วผมโดนชาร์จคนดู ระวังนะครับเพื่อน สวยครับ เอาเรื่องว่ะ สีฟ้าเรื่องจัดไปหนึ่งเพื่อน อุ้ยเอาเรื่องเกิน สามให้ครับเพื่อน สองตัวท้ายนะ ผมเล่นให้เลย ดูดิลิงจัดอะ สวยเพื่อนเปิดน้องอีกแล้ว เจ็บมากครับเพื่อนกับผมเนี่ย เจ็บจัดเลยอะตัวท้ายแล้วเพื่อน สวยโหเกมนี้เพื่อนเป็นงานจัดเลยทุกคนสีฟ้าเล่นโคตรดีอะ คำสามคำสองอะ เอาเรื่องเกินลูกพี่ ที่หนึ่งครับทุกคนบวก47เพื่อนเล่นดีจัดสีฟ้าผมเชิญมาเล่นดีกว่าวะเนี่ย เชิญมาดิเผื่อเขามานะครับทุกคนเผื่อเพื่อนมา อ๋อเขาไปด้วยกัน3คนผมว่าละ เล่นดีกันจัด ไปครับทุกคนต่อเกมที่2เลยครับกดเลย เผื่อเจอตี้เดิมนะ ขอเจอตี้เดิมนะครับ <laughs> เกมนี้เจอเกาะสวรรค์นะครับ ผมไม่ขออะไรมากนะเกาะสวรรค์ขอท็อป3พอเอ้าเพื่อนโดดเร็วจัดเลย ไปไหนอะเพื่อนสีชมพู ตามเพื่อนแล้วกันครับลงสีนะน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเพื่อนโดดไม่บอกไม่กล่าวเลยลงสีมีด้วยทุกคน เล่นยากแฮะ เพื่อนสีชมพูจะโดดไหนอะทำไมหมุนอย่างนั้นนะเพื่อน ผมงงนะเนี่ยไม่ใช่อะไรอยากโดดสีไงเพราะว่า ไม่ลงสีคนเล่นยากครับทุกคน เล่นยากจริงๆเกมนี้โดดพลาดแล้วถือว่าโดดพลาดแล้วผมผิดเอง ตามสีชมพูเยอะเกินไปนะ เพื่อนน่าจะลงยิงบอสหรือเปล่าแต่ว่าเกมนี้ตรงนั้นไม่มีบอส โหโดนแล้วว่ะ นัวจัดเลย โดนละ หน้าผมมาหนึ่ง อย่าพึ่งนะเพื่อน สวยครับยิงไปก่อน ผมไม่เกี่ยว เฮ้ยต้องเล่นนะเพื่อนนะตัวนี้ น่าจะเจ็บนะ ดาวครับเพื่อน โหฮีคู่โคตรขี้โกงต้นเกม ใครจะเล่นด้วยถ้าอย่างนี้ เท้าขึ้นครับเพื่อน น่าจะโดนเล่นวะ เขาเห็นเรานะเพื่อนระวังนะเมื่อกี้นี้ สวยครับเพื่อนโอ้โหดาวสองเลย เอาเรื่องจัดผมไม่ได้คิวเลยว่ะ ไม่แบ่งบ้างครับ EXP วอนก้านะแคนจริงบอกว่าเนี่ย ผมว่าแคนจริงแน่เลย เฮ้ยเพื่อนยังโดนอยู่นะ เบอร์4เท้าขึ้นด้วยกำลังไปครับ นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวโหไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมชุบให้ ขอแก้ให้ก่อน ผมไม่เจอว่ะ เพื่อนดาวสองแล้วทุกคน ผมไม่อยากเล่นเสียงนะชุบก่อน เจ็บอยู่คันๆ เฮ้ยไม่ดาวเหรอโอเค นึกว่าไม่ดาว แดงๆเลยเมื่อกี้นี้ ตัวท้ายด้วยนะครับหมดตี้พอดีสวยเลย เอ้ยบีมาเงียบจังวะ ทำไมตรงนี้ไม่มีคนเปิดกล่องเป็นไปได้ไง แปลกๆละ อุ้ย พีคนะ กลับดีไหมอ่ะ ถ้าเบอร์สองกลับผมก็กลับ แต่เบอร์สองไม่น่ากลับ เฮ้ยหน้าผมมีคนนี่หว่าโหตาเกือบเบลอร์ มองคนไม่เห็นตาปือแล้วผม ไปไหนแล้ววะ เท้าขึ้นแล้วไปบ้านชูครับทุกคน เจ็บอยู่นะ เบอร์สองเห็นไหมเบอร์สองไม่เหลียวแลเลย เบอร์สองไม่หันไม่เหลียวแลเลยคนดู ดาวครับ เพื่อนโดนล่าด้วยวะ รอดักเลยเพื่อนตีนี้มาแน่ น่าจะเอาสุดผมดูทรงแล้วเปิดล่าอย่างเงี้ย เพื่อนเบอร์สี่โดนวะ เบอร์สองโดนแย่แล้ว มีตัวชิดแล้วด้วย เต็มเลยครับเพื่อนเต็มเลย กระทะหมดเลยอุ้ยซ้ายมา สวยเพื่อนเบอร์สองแข็งอยู่ผมต้องรีบไปช่วยว่ะ เพื่อนแข็งจัดกำลังไปครับ สวยเพื่อนเล่นไป ซ้ายมือน่าจะมีตี้ใหม่ ต้องรีบเจาะ เจ็บอยู่นะเพื่อน ดาวครับ ผมพันยาแป๊บ เจอตี้เปลี่ยนด้วยไงงานหยาบแล้วเพื่อนไปสองนะทุกคน ข้างล่างมีอีกนะ มาครับเพื่อนบ้านชุบ ได้เล่นได้แหละ น่าจะหลายตัวด้วย นวลเกิน สับฟรีไปเอาดาวสอง ระเบิดอะไรดีวะเนี่ยอันนี้แล้วกัน ชุบก่อนทุกคน ลุยครับเพื่อนลุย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  อยู่ไหนวะ ก็ผมเลย เสียงโคตรใกล้อ่ะ เฮ้ยเพื่อนโดนไม่เดียวเลย กลมๆก่อนชุบก่อน หลังมาอีก เพื่อนขอเย็บหัวหน่อย สวยครับไป เขาได้ชุบเพื่อนเหมือนกันนะทุกคน เล่นยากวะ เป็นจัดด้วยไง ผิวจัดเลย ดาวนะ ผมมีก่อ ดาวหมดตี้ ชุบได้นะ เดือดมากทุกคนเดือดมากพีเดือดจัด มีตี้ใหม่มาอีกไอ้พีกอะไรอะเราอยู่บีมานี่หว่า เอาผมมาพีกอะไรเกมมั่วแล้ว เมื่อกี้บนเขาก็มานะครับระวังนะเพื่อนอะไรไงผมว่าละ ลาครับเพื่อนผมพันยาแป๊บเจ็บมากเลยว่ะ สวยเพื่อน ลงตรงไหนอะไอคนหนึ่งอะ ชุบได้ไหม รถมาอีกโอ้โหมั่วซั่วจังวะ เยอะมากเลยทุกคน เฮ้ยผมร่วงแน่เลยหัวแตกเลยแบบนี้โอเคยังรอดอยู่ เยอะแยะไปหมดเลยวะคนดู มีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยผมมีเครื่องดีอยู่มี option เต็มเลย เล่นได้อยู่เกมเนี้ย เบอร์2มาไหมครับผมตั้งเครื่องดีนะเบอร์2บักอีกเป็นงั้นไป อุ้ย ครบไหนเพื่อน ดาวครับ สวยเพื่อนเอาว่ะเกมนี้ดูเดือดเลือดพล่านจัด เพื่อนเล่นดีว่ะ ถูกใจถูกใจครับ เพื่อนเป็นงานมาก บนเขาแล้วกันผมเฮ้ย ตั้งยากจังวะ เฮ้ยดีดไปได้เอ้าไม่ดีดตั้งมั่วเลย คืออะไรอ่ะ อุ้ยตีเลยตีเลยเพื่อนตีเลยตีเลย เจ็บมากเพื่อนจะดาว ระวังตัวไกลนั่นน่ะ สวยเพื่อน ผมอ้อมให้ เล่นยากกว่าคนดู เล่นตัวไกลแป๊บนึง ค้ำก่อนนะเพื่อนชุบก่อนได้คนหนึ่งว่ะ เอ้าเฮ้ย กดผิด เบอร์เลย ดาวหนึ่ง โอ้โหผมกดผิด ผมไปกดไอ้หมวกอะผมคิดว่าอันนั้นคือปุ่มชุบโอ้โหเพื่อนเบอร์สองยังอยู่อีกเหรอวะ เพื่อนเบอร์สองเกิน คนดูผมกดผิดปกติชุบไม่มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ ไอเราว่างานไวซะด้วย โหเกมนี้เพื่อนของจริงวะแข็งจัด เวล43ด้วย สมัครใหม่เหมือนกันเลย skin ปืนก็ไม่มีเฮ้ย หรือว่าเราเจอพวกเดียวกัน ดูดิดูการทรงการซ้ำดิผิวจัดเลย เพชรในตมครับเจอเพชรในตมแล้ว ซ้ายมานะเพื่อนคิดเลย โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรสุดละ เกมนี้สุดแล้วสุดจริง บวก49นะครับ ขึ้น5,500พอดีหรือเปล่าเนี่ย มันจัดเกมนี้ 5,500ได้ยังโอเคครับทุกคน 5,500แล้วนะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ผมบอกเลยบวกมันจัดถ้าใครดูจบนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ID สายฟรีเล่นมันอยู่เนี่ยทำไมเล่นไป มันอยู่นะผมว่า คลิปนี้ก็จบที่ 5,500 แต้มนะครับทุกคน คลิปหน้าผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเอาเป็นคลิปขึ้นแกนเลยไหมหรือว่าเป็นคลิปก่อนขึ้นแกนแบบแต้ม 5,800 5,900 อะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ